สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาทำค่ะ ถ้าเมตตาทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ วันนี้จะชวนมาทำข้าวมันไก่ค่ะ เตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะ ปอกขิงก่อนเลยค่ะ อันดับแรก ปอกเสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาด หั่นขิงแล้วก็เดี๋ยวจะซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้ปั่นได้สะดวกค่ะ นี่คือขั้นตอนการเตรียมน้ำจิ้มนะคะ สูตรทุกอย่างอยู่ใต้คลิปค่ะ หั่นรากผักชี หั่นกระเทียมดอง กระเทียมดองนี้เราต้องแกะเอาแกนแข็งๆข้างในออกก่อนนะคะ เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วก็นำไปใส่ในโถปั่นนะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ ใส่รากผักชีกระเทียมพริกลงไปนะคะ พริกนี้เราสามารถเพิ่มได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ปั่นทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ เทใส่หม้อพักไว้ค่ะ เพราะเราจะต้องปั่นเต้าเจี้ยวอีก ใส่เต้าเจี้ยวลงไป ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูนี่คือทำจากข้าวหอมมะลินะคะ ใส่เกลือ น้ำตาลทราย เสร็จแล้วก็ปั่นเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เอามาเทรวมกันในหม้อนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าต้องการข้นมากกว่านี้ก็ใส่ขิงเพิ่มได้นะคะ เราสามารถเก็บใส่ขวดหรือโหลไว้กินได้นานๆนะคะ โดยแช่เย็นไว้ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาเตรียมก่อไฟต้มไก่กันนะคะ วันนี้ทำในสวนค่ะเลยใช้เตาเล็ก นำน้ำใส่หม้อตั้งไฟนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องให้น้ำเดือด ใส่เกลือแล้วก็ต้มด้วยไฟอ่อนๆ เตรียมหั่นขิงไว้ผัดข้าวค่ะ ตามด้วยกระเทียม ซาวข้าวเตรียมไว้นะคะ ทีนี้เราก็จะเจียวมันไก่ค่ะ พอเริ่มมีน้ำมันเราก็จะใส่ขิงแล้วก็กระเทียมลงไปผัดนะคะ ผัดจนหอมแล้วก็เหลือง พอเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะนำข้าวลงไปผัดค่ะ ข้าวนี้เราจะผัดจนเกือบสุกนะคะในขั้นตอนนี้ถ้าใครจะใส่ผงปรุงรสก็ใส่ไปนะคะ แต่ว่าอันนี้ป้าไม่ได้ใส่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หม้อเตรียมหุงค่ะ เอาข้าวใส่หม้อแล้วเราก็จะวัดระดับน้ำดู อันนี้จะวัดจากข้าวขึ้นมาข้อครึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำต้มไก่ลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แต่ถ้าใส่ผงปรุงรสไม่ต้องใส่เกลือนะคะ ข้าวสุกแล้ว หอมหอมค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมหั่นไก่ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ลองทำดูนะคะ เครื่องปรุงไม่มากมายแต่รับรองว่าอร่อย พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอให้โชคดีและร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ